สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็นการอัปเดตราคาข้าวของวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นราคาข้าวเปลือกที่ความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้รายการข้าวหลายหลายรายการหลายจังหวัดนะครับ ยังคงที่อยู่นะครับ แต่มีข้าวเจ้านะครับนาปังครับที่ขยับขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปเช็คราคากันเลยครับ มาเริ่มที่ข้าวเปลือกเจ้านาปังปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จังหวัดนครสวรรค์ราคา เก้าพันหนึ่งร้อย บาทถึง เก้าพันสี่ร้อย บาท จังหวัดพิจิตร เก้าพันหนึ่งร้อย บาทถึง เก้าพันสี่ร้อย บาท จังหวัดพิษณุโลก เก้าพันสองร้อย บาทถึง เก้าพันสามร้อย บาท จังหวัดกำแพงเพชร เก้าพัน บาทถึง เก้าพันสามร้อย บาท จังหวัดสุโขทัย เก้าพัน บาทถึง เก้าพันหนึ่งร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันสี่ร้อย บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ แปดพันเก้าร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันสี่ร้อย บาท จังหวัดชัยนาท เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท อันนี้ราคาต่ำสุดปรับเพิ่มขึ้น สองร้อย นะครับ จังหวัดลพบุรี เก้าพัน บาทถึง เก้าพันสามร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ เก้าพัน บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดอุทัยธานี แปดพันเก้าร้อย บาทถึง เก้าพันสองร้อย บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา เก้าพันสองร้อย บาทถึง เก้าพันสามร้อย บาท จังหวัดราชบุรี เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดนครนายก เก้าพันห้าร้อย บาท อันนี้ปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาทนะครับ จังหวัดปทุมธานี แปดพันแปดร้อย บาทถึง เก้าพันสี่ร้อย บาท จังหวัดนครปฐม เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท อันนี้ราคาต่ำสุดปรับเพิ่มขึ้น สองร้อย บาทนะครับ ราคาสูงสุดปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาทนะครับ จังหวัดอ่างทอง เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท และจังหวัดสิงห์บุรี แปดพันแปดร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท มาที่ข้าวเปลือกหอมมะลิปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า นะครับ จังหวัดสุรินทร์ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท จังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท จังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาท จังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท และจังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท อันนี้ราคายังคงที่นะครับ มาที่ข้าวเปลือกปทุมธานีนะครับ นาปรังปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดสุพรรณบุรี ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท และจังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท อันนี้ราคาก็ยังคงที่นะครับ มาต่อกันที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนะครับ นาปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า จังหวัดขอนแก่น ราคา เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี เก้าพันสองร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดสกลนคร เก้าพัน บาทถึง เก้าพันสี่ร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ เก้าพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี แปดพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท จังหวัดมหาสารคาม เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด เก้าพัน บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดชัยภูมิ เก้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดหนองบัวลำพู เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดหนองคาย แปดพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันหนึ่งร้อย บาท และจังหวัดมุกดาหาร แปดพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท อันนี้ราคาก็ยังคงที่นะครับ มาที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคะนาปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า จังหวัดอุดรธานี ราคา แปดพันสองร้อย บาทถึง แปดพันสามร้อย บาท จังหวัดอำนาจเจริญ เจ็ดพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท จังหวัดมุกดาหาร เจ็ดพันห้าร้อย บาทถึง แปดพัน บาท อันนี้ราคายังคงที่นะครับ มาที่รายการสุดท้ายนะครับ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคะนาปัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดขอนแก่น ราคา เจ็ดพันสามร้อย บาทถึง แปดพันห้าร้อย บาท จังหวัดสกลนคร แปดพัน บาทถึง แปดพันสี่ร้อย บาท จังหวัดหนองคาย เจ็ดพันห้าร้อย บาทถึง แปดพัน บาท และจังหวัดแพร่ เก้าพัน บาท อันนี้ก็เป็นการอัปเดตราคาข้าวนะครับ ของวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะครับ วันนี้ราคาข้าวก็คงที่หลายรายการนะครับ ขยับเพิ่มขึ้นแค่รายการเดียวครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ ช่องนายลองคนรักเกษตรนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ